เจาะไข่แล้วนะ ว้าว ลาวา เหมือนภูเขาไฟลาวา นัวนัวมาก ชอบไหมอ่ะ กะเพราจะออกแบบเค็มๆนิดๆแห้งๆจะผัดแบบโบราณอ่ะ สมัยแบบสมัยก่อนเลยอ่ะเวลาคนมานะคะเขาเลยชอบ น้ำจิ้ม เอ้ยอะไรนะพริกพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาที่เนี่ย จะออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆเพราะถ้าทานกับไข่แล้วเนี่ย จะทำให้รู้สึกว่าไม่คาวนะคะ แล้วก็ไม่เลี่ยน